นี่ทำของดีมาทุบก็มาคนเกลียดกมาแล้ววถ้าเพราะคนอยู่ในผลของงานถ้าผลงานด้การขับท่ายทำคนดีไปเพราะแต่เรืยองปาคนทำคนโสดไป